ครับสวัสดีครับผม ผมเกษตรยักษ์สุทนครับ วันนี้พามา เยี่ยมชมสวน มะขามป้อม มะขามป้อมยักษ์ ครับสวนนี้เป็นสวนลุงพลที่ ถนนข้าวปลูกชัยนาทนะครับ ก็มาไล่พิสูจน์ดู จากไปดูสวนยามบังเอิญที่เขากระดาษแล้ว ครับ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ที่นอกฤดู สวนนู้นหมดรุ่นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้เดือนกว่า ต้นนี้ สองปีกว่า ผมดูใน รวมๆ ก็คงจะเกินห้าสิบโล นะครับดูขนาด ผลตอนนี้ยังเล็กอยู่นะครับ เพิ่งติดลูกได้ประมาณสองเดือน นะครับ งานลุงพลครับประวิทย์ครับ น่าทีมงานลุงพล ครับ วันนี้ พิสูจน์ถึงข้างบนข้างล่าง ครับ เป็นอีกพันหนึ่งที่ คัดเลือก คัดเลือกออกมาอีกชุดหนึ่งคือจาก ป้อมปราการ ตอนนี้กำลังคัดพันธุ์จากต้นที่ดก แล้วออกลูก ตลอดทุกปี นะครับ จากที่ผมดูมายี่สิบกว่าสวน แล้วก็ผมตามหามาเกือบยี่สิบปีเนี่ย พันธุ์นี้ใหญ่ที่สุด ออกลูกตอบสนองขนาดกิ่ง ติดตานะครับลงกระถางไว้ หกเดือนก็ยังออกลูกแล้ว ครับ พืชแห่งอนาคตทางเลือกใหม่ ของเกษตรกร ครับผม